เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยโยม ผัสสะกระทบกับเราตลอดเวลา ดีบ้างเลวบ้าง ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง โยมต้องฝึกทิ้งอารมณ์ ที่เป็นอกุศล ดังนั้นใครเขาจะทำอะไรให้เราไม่พอใจเดือดร้อนใจทุกข์ใจ เราต้องรู้จักปล่อยวาง และแม้เราจะเกิดความคิดอกุศลก็ต้องรีบทิ้งอย่านำอกุศลนั้น มาประพฤติปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาต่อไป มันจะเป็นกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้น จากมโนกรรมที่เรากำลังคิดนึกใช่ไหม พอเรากำลังคิดนึกเรื่องอกุศล แล้วเราเชื่อมันนะ มันก็จะเกิดกายกรรมวจีกรรมเกิดขึ้นต่อใช่ไหมอ่า อย่างเช่นเราได้ผัสสะมามีคนมานินทาเราอ่า เราก็คิดแล้วเดี๋ยวต้องไปด่ากลับ นะใช่ไหม แค่คิดนะ ปั๊บเนี่ยพอไปเจอหน้าคนนั้นเป็นยังไง เราก็วจีกรรมก็เกิดขึ้นใช่ไหมเราก็ไปว่ามันอืมพอมันว่าตอบมาเราแหมว่าไม่พอกายกรรมฟาดไปเปี้ยงเข้าไปกายกรรมเกิดอีกแล้วใช่ไหมอ่า เห็นนะ มันเกิดมาจากความคิดเท่านั้นเองจริงไหมเออ เพราะเราไม่ทิ้งความคิดอกุศลไงเข้าใจไหมอืม จิตไปตั้งในผืนนาเลวที่เป็นอกุศลไม่ยอมทิ้ง นะ ปล่อยให้เมาหมกอยู่กับอารมณ์นั้นอืม อันตรายเกิดขึ้นกับเรา ใช่ไหม วันนี้มีคน ขึ้นศาลติดคุกติดตารางเยอะแยะเลย เพราะการที่อกุศลใส่ไปในสื่อที่เรามีในมือกันทุกคนเลยใช่ไหมเออ แต่ก่อนเราจะ เอ่อกระจาย ระบายความในใจของเราเนี่ย ไปกับหนังสือพิมพ์เนี่ยยากไหมแต่ก่อนยากเนาะ โอ้ต้องไปเสียตังค่าโฆษณาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้คิดอะไรส่งออกไปอุ้ยกระจายไปทั่วโลกเลย เลยทำให้กรรม มันก็ แรงตามกลับมาด้วยเหมือนกัน นะอาตมาว่าเราเนี่ย ติดคุกติดตารางเพราะไอ้ อุปกรณ์พวกนี้เยอะแยะไปหมดนะเออเราหาเรื่องให้ตัวเองจริงๆเนาะใช่ไหม ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เราก็คงจะทำไร่ทำนาอยู่สบายๆใช่ไหมใช้ชีวิตสบายๆเดี๋ยวนี้ชีวิตเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางตลอดเลยใช่ไหมอืม นะเพราะเรา ใช้อุปกรณ์ไม่เป็น <coughs> เราคุมอารมณ์เราไม่ได้ ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกการควบคุมอารมณ์รักษาตนเองด้วยการเสพคบธรรมะ ด้วยการเจริญเมตตาด้วยการให้อภัยด้วยความอดทน นะ ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ดังนั้นคนหนึ่งเห็นการเกิดดับอายตนะทั้งหกก็หลุดพ้นได้ เห็นการเกิดดับขันธ์ทั้งห้าก็หลุดพ้นได้ เห็นการเกิดดับของมหาภูตรูปสี่ ก็หลุดพ้นได้พวกเราบางคนอาจสงสัยพระอานนท์ก็สงสัยอย่างเห็นการเกิดดับของมหาภูตรูปสี่ปกติเนี่ย จะได้แค่อนาคามีเพราะมันเป็นโอลัมภาคียสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำ พระอานนท์ก็ เคยถามพระพุทธเจ้าว่า เอ๊ะนี่มันแค่โอรัมภาคียสังโยชน์ทำไมผู้นี้เป็นอรหันต์ พระเจ้าก็บอกเป็นเพราะความต่างกันของอินทรีย์ของบุคคล นะแต่นั้นถึงจะเป็นการทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำแต่ถ้าเรามีอินทรีย์แก่กล้าเนี่ย เราสามารถแทงตลอดขึ้นไปจนถึงอรหัตผลได้นะ แต่นั้นมรรควิถีทุกมรรควิถีมีประโยชน์หมด นะแม้จะเป็นการทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำก็ตาม ส่วนคนที่สี่บอกว่าเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ได้ไปเจาะจงเป็นเรื่องๆว่าอันนี้เป็นมหาภูตรูปสี่อันนี้เป็นอายตนะนี่เป็น มองรวมเลยว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งมองได้อย่างว่าเขาดูที่ตัวจิตว่าพอจิตมีอาการรับรู้ขึ้นมาเนี่ยก็วางเลย รับรู้แล้ววางรับรู้แล้ววางนะ มองทุกอย่างเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้พระองค์เรียกว่าธรรมจักขุนะธรรมจักขุง ก็คือดวงตาเห็นธรรม ดังนั้นทัศนะสุวิสุทธิ์เนี่ย นะ ก็จะหมายถึงการได้ดวงตาเห็นธรรมนะเพราะแต่ละคนที่บอกมาก็เป็นลักษณะของ ผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม นะ ก้าวข้ามปุถุชนภูมิขึ้นเป็นโสดาบัน โสดาบันบันไดขั้นแรกเนี่ยพยายามทำให้ได้กันนะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ พวกเรา จะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เอาเตี้ยๆแค่นี้ก่อนเนี่ยเอาให้ได้นะ ก็คิดว่าพวกเราที่ผ่าน การสั่งสมสุตตะมานะ เป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยคง ไม่ได้พลาดจากธรรมข้อนี้หรอกนะ คงจะพยากรณ์ตนและตนได้นะ เพราะว่าพอเรา รู้แง่มุมของความเป็นโสดาบันเนี่ย บางทีเราปัญญาไม่พอ แต่เราพอเรื่องศีล นะเราก็ทำศีลห้าให้ดี มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็โสดาบันละนะ ศีลเรายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะ เราแต่เรามีการให้ทานไหม นะ มีการให้ทาน แล้ววางจิตถูกต้องไหมถ้าวางจิตถูกต้องในการให้ทาน มีโอกาสละนะ ประกอบกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว นะ ก็เป็นคุณสมบัติที่ตรัสกับช่างไม้ว่าเธอคือโสดาบัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทาน นะการรักษาศีลการทำสมาธิ การเจริญด้านปัญญา ล้วนต้องมีเทคนิคทั้งสิ้นคือล้วนต้องมีนิสรณะอุบาย ในการที่จะหลุดพ้นออกไปจากการให้ทานจากการรักษาศีลจากการทำสมาธิ จากการเจริญปัญญา ถ้าการให้ทานก็ต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ถ้ารักษาศีล ก็ต้องตั้งเจตนาเพื่อการหลุดพ้นไม่ใช่รักษาศีลเอาบุญแค่นั้นหรือไปเกิดเป็น เทพนิกายเหล่าใดเหล่าหนึ่งนั้นจะเป็นการประพฤติปฏิบัติที่เศร้าหมองเป็นของคนพาลไม่ใช่บัณฑิต นะ ถ้าทำสมาธิก็ต้องเห็น ความเป็นอตัมมยตาของสมาธิทุกระดับ ความไม่เที่ยงจางคลาย ความดับไม่เหลือ นะ ความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายความดับ นั่นคือนิยามของอตัมมยตาสมาธิทุกระดับแปรปรวนหมดไม่เที่ยงหมด ถึงความดับไปสิ้นไปทั้งสิ้นมีความจางคลาย เป็นอนัตตาทั้งสิ้น นะต้องเห็นตรงนี้ หรือเห็น ขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งสี่ มีการเกิดการดับ นะ ในสมาธิแต่ละขั้นนั้นๆหรือมีการออกมามีการเข้าไปใหม่ นะนั่นคือเห็นความ เป็นอนัตตาของ สมาธิที่เราได้ เห็นไหมถึงแม้เราจะเชี่ยวชาญชำนาญในสมาธิแต่ถ้าไม่มีเทคนิคคือนิสรณะ ก็หลุดพ้นไม่ได้อีกก็จะไม่ต่างจาก พวกฤาษีพวกปริพาชก หลายๆกลุ่มที่เขาก็ได้สมาธิชั้นหนึ่งสองสามสี่ อากาสาวิญญากินเนวสัญญาซึ่งได้มาก่อนพระศาสดา เสด็จอุบัติขึ้นในโลกอีก แต่ก็หลุดพ้นไม่ได้ ส่วนปัญญาต้องเป็นนิสรณะอย่างไร ปัญญาที่จะเป็นปัญญาเครื่องเจาะแทง ต้องตีกรอบลงไปในการเห็น อริยสัจสี่ นะ พระองค์จึงเรียกว่าเป็นนิพเพธิกะปัญญาปัญญาเครื่องเจาะแทง เจาะแทงความยึดถือในความเป็นตัวตนนั่นเอง นะความสำคัญผิด เพราะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นสัตตานังได้เพราะอะไรเพราะสำคัญผิดในขันธ์ห้า ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราสักกายะจึงเกิดขึ้น นะ นี่เหตุเกิดของสักกายะ สักกายทิฏฐิ นะ ความเห็น ที่เห็นว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวเราของเรา และอุปทานในขันธ์ห้า นะ มีขึ้น เพราะการเห็นแบบนี้ ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ที่พระเจ้าเรียกเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมอัตตา ดังนั้นการเห็นการเกิดการดับเนี่ยมันจะทำลายในโลกในสังคมของปุถุชน การทะเลาะ เบาะแว้งการด่าว่าสาปแช่ง กัน นะ ก็เป็นเพราะความยึดถือตัวตนนี่แหละนะเป็น พื้นฐานหลักสำคัญเป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่ แก้ได้ยากนะแต่ก็แก้ได้ไม่เกินกำลังของความเป็นมนุษย์ อานาปานสติ นะ แก้สังโยชน์พวกนี้ได้หมดทุกข้อนะ แค่เราดึงกลับมาที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะทำแค่นี้ สังโยชน์ที่โน้มไปสู่ภพ นะภวตัณหาถูกทำลาย นะ สังโยชน์ที่ได้มาซึ่งภพ ถูกทำลายคือตัวภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ สังโยชน์ที่ อุบัติขึ้นในภพ ถูกทำลาย การอุบัติขึ้นในภพก็คือการผูกติดกับอารมณ์ หรือการเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น ที่วิญญาณไปตั้งอาศัยแล้วเจริญงอกงามไพบูลย์หรือการมี นันทิเพลิน ในอารมณ์นั้นๆ เป็นสังโยชน์ที่พระองค์พระองค์เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิซึ่งกลุ่มนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่พระเจ้าย่อจากห้าตัวมาเหลือสองตัว ย่อจากรูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะวิชามาเหลือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิกับอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินะ อานาปานสติแก้ได้หมด นั้นพระองค์จึงบอกว่า เมื่อเราเจริญให้มากทำให้มากซึ่งอานาปานสติเนี่ยผลที่เธอหวังได้สองอย่างคือ อรหัตผลหรือ อนาคามิผล ถ้ายังมีอุปธิเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคา ดังนั้นพระศาสดาย่อให้เราย่อยให้เราง่ายมากแล้วแค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งเราทำได้ทุกอิริยาบถ จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะอยู่สถานที่ใดเป็นเวลาใด อิริยาบถใดไม่มีข้อจำกัดของอานาปานสตินะเราทำได้หมด นะ และพระเจ้าบอกคนที่ทำได้ชำนาญเนี่ยจะรู้แม้ลมหายใจสุดท้ายของชีวิตว่าอันเนี้ยสุดท้ายละไม่รอดละนะอืม ตายแน่นอนอืม ถ้าเราตั้งจิตอยู่ที่กายได้ตลอดจนกระทั่ง กายแตกทำลายเนี่ย พระเจ้าบอกสิ่งที่ได้คืออมตะ นะ สามารถปรินิพพานได้เลยเพราะนั่นคือ ภวตัณหาการโน้มไปสู่ภพใหม่มันจะไม่มี นะ เนี่ยพระเจ้าจะตรัสอธิบายหลักการไว้ให้หมดเพื่อให้เราหายสงสัยว่าทำไมแค่นั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียว มันปรินิพพานได้ยังไง นะ ถ้าเราไม่ได้มาศึกษาคำพระองค์เราก็จะไม่รู้เหตุผล ที่เป็นเหตุเป็นผลนะ ที่เข้าใจได้นะ และมีความลึกซึ้งละเอียดแยบคาย ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้เข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดากันนะมีศรัทธาสัมปทากัน ได้มาทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์รวมทั้งผู้ที่ได้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะคือการเห็นที่ประเสริฐและการฟังที่ประเสริฐ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ